ค่ะ อันนี้เป็นพืชสมุนไพรน้ำนมราชสีห์นะคะ น้ำนมราชสีห์เนี่ยถ้าในส่วนของภาคกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่า ผักขมแดงค่ะ ถ้าเป็นทางของคนจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่า ป่วยเอี้ยงนะคะ แล้วก็ สรรพคุณเนี่ยใช้แก้หลอดลมอักเสบนะคะ แก้ผดผื่นได้ แล้วก็ใช้ในการแก้ไอได้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะต้นของ น้ำนมราชสีห์ค่ะ เป็น พืชตระกูลวัชพืชนะคะ จะขึ้นอยู่ตามแปลงพืชที่ ทั่วไปได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นอยู่ในตระกูลของวัชพืช ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพืชสมุนไพรนะคะ ชื่อว่าลูกใต้ใบค่ะ สรรพคุณก็จะเป็นแก้ไข้ทุกชนิด แก้อาการไอ แก้ร้อนใน แล้วก็แก้ไข้ประจำเดือนค่ะ
อันนี้มันอยู่หลัง
สวัสดีครับผม ก็ นำเสนอนะครับ กระชายขาวนะครับสรรพคุณ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ แล้วก็ ระบบการไหลเวียนของโลหิตนะครับ ได้ดีครับนี่คือสรรพคุณของมันครับ
พืชสมุนไพรนะคะใบเตยค่ะสรรพคุณค่ะช่วยบำรุงหัวใจ นะคะ ช่วยแก้อาการอ่อนเพลียของร่างกายค่ะ
ครับ
ว่านตะขาบแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้ค่ะ ก็ เป็นพืช ล้มลุก เป็นว่าน
ครับพืชสมุนไพรบอระเพ็ดนะครับ ก็เป็นพืช ประเภทเถาวัลย์แล้วก็เป็นไม้เลื้อยนะครับ ก็จะมีสรรพคุณแก้ท้องเสีย นะครับ แล้วก็แก้โรคผิวหนัง แล้วก็แก้ร้อนในได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับ ต้นข่าครับอยู่ในตระกูลวงขิงนะครับ แก้สรรพคุณก็คือจุกเสียดแน่นท้อง แล้วก็ถ้าเป็นน้ำมันหอมระเหยก็จะเป็นข้อฆ่าเชื้อราแบคทีเรียครับครับ
ยัง
ครับผม
ครับ ต้นลิ้นมังกรครับ ช่วยในการทำให้บรรยากาศดีขึ้น แล้วก็ บดแก้แมลงกัดต่อยได้ครับ
ครับ
โอเคยัง ว่านหางจระเข้สรรพคุณ แก้แพ้พุพองน้ำร้อนลวก ล้มลุกค่ะ
ฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรที่มีรสขมนะคะ สรรพคุณก็คือแก้เจ็บคอ แก้ไข้หวัด ถ้าเป็นเชื้อไวรัสโควิด ก็รักษาได้โดยการกินเป็นแคปซูลนะคะ ก็กินประมาณ 180 มิลลิกรัม ติดต่อกันประมาณ 3 วันนะ
มะกรูดนะครับ มะกรูดเป็น พืชตระกูลส้มนะครับสรรพคุณ เป็นยาแก้ไอขับลม ล้างสารพิษนะครับ โอเคครับ
ค่ะกะเพรานะคะก็คือในส่วนกะเพราก็จะมีคุณสมบัติหลักๆเลยค่ะก็คือ ต้านหวัดนะคะแล้วก็ถ้าเราคนที่ไม่สบายชอบเป็นหวัดบ่อยอะค่ะเราควรทานกะเพรา ทำกับข้าวในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะถ้าเราทานช่วงหน้าหนาวค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรวะต้นจี๊ด แก้ไมเกรน
อันนี้คือพืชล้มลุกนะครับ คือหัวละพานะครับ นำไป ผสมอาหารแกงเผ็ดได้หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ สรรพคุณแก้ บรรเทาอาการโรคมะเร็ง แล้วก็ เป็นพวกตาแดงครับ
ครับผมตะไคร้นะครับเป็นไม้ล้มลุกประเภทพืชนะครับสรรพคุณช่วยแก้ท้องอืดแก้จุกเสียดได้ครับผม